ชมทะเลสวยที่จังหวัดกระบี่กันค่ะ
ช่วงนี้ใครเห็นหนุ่ม Nadech คูกิมิยะผิวเข้มตัวคล้ำก็ไม่ต้องแปลกใจไปค่ะ เพราะละครเกมร้ายเกมรัก เขายกกองพาหนุ่ม Nadech กับสาว Yaya ไปอาบแดด เก็บภาพทะเลสวยสุดๆของจังหวัดกระบี่มาฝากกันค่ะ ทั้งฉากประทับใจตอนที่หนุ่ม Nadech มาช่วยน้อง Yaya แล้วเจอกันเป็นครั้งแรก รวมทั้งฉากสวีทน่ารักน่าหยิกอีกเพียบ ที่ดูแล้วต้องแอบอมยิ้มแก้มปริกันแน่นอน แต่งานนี้อาจต้องตาร้อนเผาๆกันสุดๆ เพราะนอกจากคู่นี้เขามี take care ดูแลกันอย่างนี้ด้วยล่ะค่ะ
ทำอะไรอ่ะ
สวัสดีค่ะสายชน
สวัสดีครับผมวันนี้มาทำอะไรครับ
วันนี้เรามาถ่ายเกมร้ายเกมรักกันค่ะ
ที่ไหนเอ่ย
ที่กระบี่เกาะห้องสวยจะสวย
อ่า
ฉากหนึ่งที่น่ารักมากเลยก็มีหลายฉากแบบนี้ด้วยค่ะที่จะแบบ sweet sweet น่ารักน่ารัก
ครับผม อยากเชิญชวนนะครับให้แฟนๆสีสันบันเทิงนะครับผมถ้ามีเวลาว่างนะ มาเยี่ยมชมธรรมชาตินะครับทรัพยากรธรรมชาติเราแล้วก็รักษาไว้ด้วยนะครับอย่าลืมนะครับผม
ด้านสองเจ้าแม่ดราม่าชมพู่อารยากับเบนซ์พรชิตาที่อยู่ชายทะเลเหมือนกันแต่บรรยากาศในละคร